สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นเย็นวันจันทร์ พบกันในป่าเห็ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่เห็ดนิ้วค่ะ Fingersvamp อ่อนๆเลยค่ะ โห อวบมากค่ะ เห็ดนิ้วกอนี้ อ่อนๆ อวบๆ กำลังน่ากินเลย เห็ดมีน้ำหนักค่ะ หนักมากเลย เพราะว่าช่วงนี้สวีเดนฝนตกชุก เพิ่งหยุดมาได้3วัน วันนี้วันที่3ที่ฝนไม่ตก เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ เมื่อคืนนี่ยังตกอยู่เลย เมื่อคืนยังตกอยู่ แต่ตกไม่เยอะ นี่ เห็ดนิ้วงามๆ ต่อด้วยเหลืองเลย เอาดอกใหญ่สุดมาก่อน ตันมากค่ะ กองไว้ตรงนี้นะ โห เล็กๆเต็มเลย เต็มเลยค่ะ เอาแค่นี้พอ ดอกเล็กเอาไว้ก่อน เสียงรถไฟค่ะ ติดไอ้นี่ทางรถไฟ รถไฟวิ่งผ่านแทบจะตลอดเวลาทั้งวัน แจ็คพอตดงขาส้มอีกแล้ว เยอะมากค่ะ เราเลือกเก็บนะ มีไซส์ปานกลางกับไซส์เล็กค่ะ เป็นทุ่งเลย พอเจอเห็ดยุงก็มา อุ้ยมันสะอาดมาแล้วนะ แบบนี้ไม่ต้องตัดนะเนี่ย ขาส้มกินเองนะคะ วันนี้เก็บกินเองค่ะ อาจจะเปื้อนนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยไปทำที่บ้าน เพราะว่าไม่ได้รีบนะคะ แล้วก็ไม่ได้เก็บขายเนาะ ขาก็ไม่แน่นนะ ขาต้ม เขาจะมีความเปราะค่ะ เปราะมากๆเลย โดนนิดเดียวก็แตกก็ขาด เยอะแยะเลย เยอะแยะ เยอะแยะ เป็นทุ่งเลยค่ะ โอ้ย อันนี้มันมาเป็นกระจุกเราก็ หยิบมาเลยทั้งกระจุกค่ะ อันนี้เล็กไปนิดนึง เอามาดอกนึงก็ได้ เห็นไหม เต็มเลยนี่ ชอบค่ะ ขาส้ม ส่วนตัวชอบกินขาส้ม เราก็จะเก็บกินนะ อุ้ยตรงนี้ใหญ่แล้วเห็นไหม โอ้โห งามมากเลยตรงนี้ งามมากเลย แป๊บเดียว แป๊บเดียวค่ะ จะครึ่งถุงละ ดอกนี้ได้ใหญ่นะเนี่ย นี่ โห เยอะเลย มันเป็นทุ่งเลย ทีนี้เราก็ ย้อนกลับมาเห็นไหม เนี่ย เป็นทุ่งเลยค่ะ เป็นล้านดอกอะ่ะ เป็นล้านล้านดอก เราก็ ต้องเดินอย่างระมัดระวังจะได้ไม่เหยียบมันนะ เยอะมากเลย ดูดิ เยอะมากเลย เห็ดขาส้มนี่เวลาฝนดีอ่ะ เขาจะขึ้นมาแบบ เป็นทุ่งเลยแบบนี้นะ คิดว่าเดี๋ยวเห็ดดำก็น่าจะเยอะแบบนี้เนี่ย มันยังไม่ถึงเวลาของมันเฉยๆ เมื่อก่อนนึกว่าขาส้มมันมาทีหลัง มาพักหลังๆนี่รู้สึกว่าขาส้มมาก่อนดำ ยุงมาตอมอีกอะ พอเริ่มเย็นเนี่ย ยุงมันก็จะเริ่มมา อุ้ย เฮ้ จะหยิบเห็ดอะไรไม่รู้ ดอกใหญ่มาก่อนแล้วกัน โอ้ยเยอะเลย เหมือนมีรอย อะไรไม่รู้มาเหยียบบางส่วน มันหลุดง่ายมากเลยนะ เห็ดขาส้มเนี่ย โดนนิดเดียวก็หลุดละ ชุ่มน้ำมากเลย เดี๋ยวกลับไปเราจะทำกินเลยนะ ทำเมนูอะไรดีเอ่ย เก็บไปคิดเมนูไป คิดอะไรไม่ออกก็คงจะผัดเนยกินเล่นๆกับคุณพ่อทิก นี่ ครึ่งถุงแล้ว แป๊บเดียวครึ่งถุงแล้วค่ะ เห็นไหม ไม่เห็นไหม โอ้ย ไม่รู้จะเก็บทางซ้ายหรือขวาก่อนดี มองไปทางไหนก็เต็มไปด้วยเห็ด นี่ เต็มเลย เป็นล้านดอก ต้นเบาๆหลุดละ โอ้ อลังอยู่นะเนี่ย มันยังโตไม่เต็มที่ แต่ก็เก็บได้อะก็คือรุ่นนี้นี่เก็บได้แล้วอะแบบเนี้ย ยังไม่หมดเลย ยังไม่มีทีท่าว่าจะหมด วนเวียนอยู่ วนเวียนอยู่ที่เดิม อันนี้เห็ดดำนะ อันนี้เห็ดดำนะ เขาขึ้นป่าบริเวณเดียวกันนะ บริเวณที่ เห็ดขาส้มขึ้นเนี่ย เห็ดดำก็ สามารถขึ้นได้ แต่ป่าที่มีเห็ดดำเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยมีเห็ดขาส้มเท่าไหร่ เห็ดขาส้มเขาจะ ขึ้นพื้นที่ที่มีความพิเศษ อยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีน้ำขังเป็นที่ชื้นแฉะ โดยรวมนะ บริเวณที่เขาขึ้นก็จะเป็นที่ ที่มีน้ำขัง เป็นที่ลุ่มอะไรอย่างเงี้ย มีบริเวณนี้แหละที่ไม่ใช่เป็นที่น้ำขัง แต่มันก็คงมีเชื้อแรงอ่ะ คงมีเชื้อแรงอ่ะ มันเลยมา นี่ งามมากเลย อุ้ยขาดเลย ขาดเลยขาดเลย คือต้องมีสมาธิตลอดเวลาเมื่อไหร่ไม่มีสมาธิ เห็ดมันก็จะขาด โอ้โห เยอะแล้วนะเนี่ย แต่เห็ดยังไม่หมด เห็ดยังไม่หมดค่ะ คือเขาหลุดง่ายมากเลยนะโดนนิดเดียวอะหลุดละ ไม่ต้องตัดเลยรุ่นนี้ เพราะว่าถ้าตัดส่วนที่เราตัดได้มามันก็จะน้อยไง แต่ถ้าดึงก็ได้มาทั้งต้นอะ ดึงก็ได้มาทั้งต้นเต็มๆแบบนี้ เยอะแล้วนะเนี่ย เยอะแล้วนะเยอะแล้วนะ โอ้ย โอ้ยยุงเกาะเต็มแขนเลย อันนี้ต้นเดียวโดดๆอันนี้ก็โดดๆ อันนี้ดอกใหญ่ นี่ ทีนี้ มาลุยตรงนี้ มันอยู่ในที่ดินแข็งบริเวณที่เป็นดินแข็งเนี่ยขาเขาก็จะสั้น ขาเขาจะสั้นค่ะเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็คงจะโตได้ประมาณนี้แหละไม่มากไปกว่านี้สักเท่าไหร่ละ ถ้าเก็บขายก็เล็กไปหน่อยนะ มันไม่ได้น้ำหนักแต่เก็บกินก็ ไซส์ไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่ตามอัธยาศัยเลย อันนี้ก็เห็ดดำเห็นไหม ความแตกต่างของสี เห็ดดำก็จะสีน้ำตาล เห็ดขาส้มก็จะสีส้มโอรส นี่ ครึ่งถุง นี่ค่ะ คิดว่าน่าจะเกือบโลอยู่นะ โอ้ย เห็ดเหลือง โอ้โห อวบนะเนี่ย สองดอกติดกัน กองไว้ก่อนนะหลายดอกอยู่ นี่ก็มีอยู่ใต้หญ้าเมื่อกี้เกิดเกือบเหยียบนะกว่าจะเห็นก็คือเกือบเหยียบอ่ะ ออกมาดอกนึงก่อน มันเสี่ยงที่จะแตกค่ะ แตกไป ดอกเล็กหรือเปล่าเนี่ย ดอกเล็กแตกเห็นไหม น่าจะมีอีกนะ อุ้ยนี่ไงเห็นไหม มีอีกจริงๆด้วย สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ย อยู่ในรูอยู่ในหลุม อันนี้ดอกใหญ่นะเนี่ยใหญ่มากเลย เหลืองดอกนี้ใหญ่มากเลยนี่ ขาก็ใหญ่ใหญ่ งามมากเลย อุ้ยแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ พลาดอยู่ดอกหนึ่ง อยู่ตรงนี้เมื่อกี้มองไม่เห็น ตัดขาอยู่ดีตาเหลือบเห็นอะไรเหลืองๆนี่ดอกนี้ดอกนึง ไหมอันนี้สาดละ นี่ค่ะเหลืองได้เท่านี้ สรุปผลงานคลิปนี้ค่ะ ถุงนี้ เห็ดรวมกินเองค่ะ ก็จะมี นางเอกของเราขาส้ม เห็ดนิ้ว แล้วก็เหลืองที่ไม่ค่อยสวยนะคะ ส่วนเหลืองสวยๆก็นี่ค่ะ ได้นิดนึงนะคะ เก็บสะสมเอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บเพิ่มแล้วก็ไปขายค่ะ วันนี้เบาๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ